เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะครับเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับด้านของอาหารฮาลาลนะครับวันนี้ทางด้านของคุณอานิสตอเลบนะครับจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมเรื่องของเมื่อมุสลิมไม่ระวังเรื่องอาหารเรื่องอาหารฮาลาลนะครับในร้านอาหารจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้คุณอานิสอยู่ในสายกับเราแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ วันนี้ฮะหัวข้อเมื่อมุสลิมไม่ระวังเรื่องฮาลาลในร้านอาหารเป็นอย่างไรบ้างครับเรื่องนี้
ครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เวลาพูดถึงเรื่องปัญหาผู้บริโภคนะครับ ก็ไม่ได้เป็นผู้บริโภคถูกหลอก
ครับ
ผู้ประกอบการหลอกในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับแต่ครั้งนี้นะครับที่นำเสนอเนี่ยคือว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่ระวังเอง
ครับผม
ไม่ระวังแล้วก็เหมือนกับหลอกตัวเองนะครับ
อืม
แล้วก็ไปทานโดยที่ไม่ระมัดระวังครับ
ครับผมครับกรณีไหนบ้างฮะที่บริโภคเนี่ยทำการหลอกตัวเองแล้วก็ไปทานแบบไม่ระมัดระวังครับ
ก็ส่วนใหญ่นะครับมักจะเกิดกับร้านอาหารชื่อดังนะครับที่มีเมนูน่ารับประทาน
ครับ
หรือว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยอยากทานมากนะครับ อันนี้ธรรมชาติของของคนธรรมดาทั่วไปนะครับ
อืม ครับ
ก็เลยไปทานอ่าเลยนะครับ บางร้านเนี่ยก็ไม่ค่อยเสี่ยงหรือแต่ว่าบางร้านเนี่ยก็เสี่ยงเยอะนะครับ
อืมครับ
อย่างกรณีที่จะยกมาให้ดูเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นร้านไก่ทอดจากเกาหลี
ครับผม
พี่น้องก็ไปทานกันเยอะมาก ทานกันเพราะว่าเห็นว่าเป็นไก่
ครับ
ปรากฏว่ามีมีผู้บริโภคเหมือนกันเนี่ยนะครับเขาก็ไปถามทางทางร้านเองนะครับ ทาง Facebook เนี่ยว่า ไม่มีฮาลาลเหรอครับอะไรหรือว่าไม่มีฮาลาลเหรออะไรเงี้ยทางร้านก็ตอบแบบตรงไปตรงมาบอกว่า
ครับผม
อ่าเขาขอฮาลาลไม่ได้เพราะเขาทอดรวมกับอ่าผลิตภัณฑ์หมู
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาไม่อยู่ที่เขาแล้วปัญหาอยู่ที่ว่าเราเนี่ยไม่ระวังเอง
ครับ
แล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ขายไก่กับหมูปนของเขาอยู่อยู่ปกติ
ครับผม
เพียงแต่ว่าคนของเราเนี่ยไปกินเองแล้วก็ไม่ระวังก็เลยอ้าวขึ้นมาว่าอ้าวท้ายเนี่ยเราก็กินไก่ทอดรวมกับหมูไปแล้ว เยอะมากเหมือนกันครับพี่น้องมุสลิมที่ทานกัน ครับ
ครับผมครับแสดงว่ากรณีแบบนี้เนี่ยก็ต้องแก้ปัญหากันที่ทางด้านของผู้บริโภคนี่จะต้องทำอย่างไรบ้างฮะ
ผู้บริโภคก็ก็คือหมายถึงว่าก็ต้องอ่าอันอันแรกนะครับ ก็คือว่าผู้บริโภคเนี่ยดูต้องดูแลตัวเองเป็นอันดับแรกนะครับคือรับผิดชอบตัวเองนะครับ
ครับ
ว่า เห็นฟาสต์ฟู้ดเนี่ยถามก่อนเลยนะครับ ว่ามีฮาลาลไหมอ่าหรือว่ามีของพี่น้องมุสลิมไหมเดี๋ยวนี้ก็มีฟาสต์ฟู้ดของพี่น้องมุสลิมหลายยี่ห้อนะครับ ที่มาทดแทนเนี่ย
ครับ
กินแบบนั้นได้ไหมอ่าพอทดแทนกันไปถ้าไปอย่างนั้นได้เนี่ยปลอดภัยกว่า อ่าหรือว่าจะทานของฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอ่าข้ามชาติเนี่ย เขามีใบรับรองไหมถ้ามีก็ทานได้ปกติครับเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในกรณีนี้เนี่ย
ครับผม
ไม่มีอะไรเลยครับเพียงแต่ว่าเราอยากทานเราก็ไปทานกันเลยแล้วทานกันเยอะด้วย
อืมก็คือเอาใจตัวเองเป็นใหญ่ว่างั้นเห็นว่าเป็นไก่ก็เลยเข้าไปกินทั้งๆที่ไม่ได้มีการตรวจสอบว่ามันมีการทอดหรือว่าย่างรวมกับหมูแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าครับ ครับจริงๆแล้วนะครับแต่แต่ละประเทศเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นไก่เนี่ยแต่ละประเทศเขามีสูตรเด็ดของเขา
ครับ
บางประเทศอาจจะย่างกับเครื่องเทศทอดกับเครื่องเทศบางประเทศอาจจะย่างกับ อ่าสัตว์ชนิดพิเศษอะไรเงี้ยบางประเทศก็รวมกับหมูอะไรเงี้ยครับสูตรของเขาเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเป็นไก่เฉยๆแล้วไปทานอย่างนั้นเลยไม่ได้ครับเราต้องดูก่อนว่ามันมีฮาลาลหรือเปล่า
ครับผม แสดงว่ากรณีแบบนี้เนี่ยผิดที่ตัวผู้บริโภคเองไม่ได้ผิดผู้ที่ผู้ประกอบการไม่ได้มีการหลอกลวงแต่อย่างใด อันนี้ก็ต้องจัดการที่ตัวผู้บริโภค
เขา ครับ คือถ้าเข้าไปที่ร้านของยี่ห้อเนี่ยครับเมนูคำว่าหมูเนี่ยอยู่ชัดเลยข้างบนเนี่ยที่บอร์ดครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเราเข้าไปแล้วดูดูเมนูให้หมดนะครับมีหมูแน่นอนอ่าเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยไปสั่งไก่อย่างเดียวคิดว่าไม่เป็นอะไรปรากฏว่าเขาทอดด้วยกัน
ครับ อืม อืม ครับ
ครับ
ครับผม
ต้องระมัดระวังกันอย่างน้อยสมมติถ้าไม่มีอะไรทานเนี่ยพี่น้องเข้าร้านสะดวกซื้อเล็กๆเนี่ยมีขนมมีอะไรไส้กรอกมีแฮมเบอร์เกอร์ให้ทานเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะมีข้าวกล่องฮาลาลเพิ่มมาครับน่าจะพอเป็นทางเลือกได้แต่ว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองก่อนนะครับ
ครับ ครับผมครับ ทีนี้ฮะ จะแนะนำผู้บริโภคยังไงดีฮะ เพราะว่าบางคนเนี่ย เป็นไก่ก็ อืม ฉันกินละ มันคือไก่ มันไม่ใช่หมู
ครับก็จริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกคือว่ามันมันมีผลต่อดุอาของเราต่ออะไรหลายๆอย่างครับ
ครับ
อยากจะให้อยากจะให้อดใจไว้สักนิดนึงนะครับในสวรรค์เนี่ยอร่อยกว่านี้แน่นอนกินของในสวรรค์นี่เต็มที่จัดเต็มได้เลยเพียงแต่ว่าในในโลกนี้อาจจะมีฟาสต์ฟู้ดที่อยากกินมากๆสุดชีวิตเลยแต่มันไม่มีฮาลาลนะปนกับหมูเนี่ยอดใจไว้หน่อยกินของที่อาจจะอร่อยกว่านี้น้อยลงแต่กินของพี่น้องมุสลิมฮาลาลชัดเจนเนี่ยหลังหวังในความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เนี่ยเหตุผลเดียวครับที่ทำให้เราเบรกตัวเองอยู่ก็คือทำเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยแหละครับ
อืม ครับผม ครับผม ครับ ครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ
ครับ
สัปดาห์หน้าคงได้พูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮุ
ครับ
วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ